วอนลงมาพระบิดาคเนศราชาองค์พระบิดา ราชาเสด็จลงมาเสด็จลงมาเสด็จลงมาลูกเราวิงวอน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 บิดา วอนมา วอนบิดาคเนศราชาเสด็จลงมาเสด็จลงมาเสด็จลงมาลูกเราวิงวอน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 คเนศราชา สุขใจจริงรักเธอยอดจริงนะนงพงาสุดบูชาพระบิดาจอมขวัญโอ้พ่อแล้วก็เนพอฉันโอ้องค์แล้วก็เนพอคากราบประนมน้อมบังคมบูชารูปไว้วอนขอพรบิดาคเนราชาเสด็จลงพรรูปไว้วอนขอพรบิดาคเนราชาเสด็จประทานพร ใครตัวดีในลองตีแล้วมาร้องกัน มาประชันกับน้องควันเราจะได้ไหม ในพอแล้วก็เนจะได้ในพอแล้วก็เนพอกากราบประนมน้อมบังคมบูชารูปไว้วอนขอพรบิดาคเนราชาประทานพรรูปไว้วอนขอพรบิดาคเนราชาประทานพร ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันละจะโตไม่เบาจมูกยาวๆหัวงวงมีเขี้ยวใต้งวงแต่ว่างามีหูมีตาหางยาว กรา บูชาพระบิดาธงพันโปรดมาป้องกันสัพพยันอันตรายมาขอพรองค์บิดาขอพรหลวงพ่อลงมากราบประนมน้อม บังคมบูชา ด้วยพระพรศรีคเนศราชา ขอพระบิดา ให้รู้เจริญ สีคเนศสีคเนศคเนศจงเจริญ ขอบารมีแห่งองค์พระศรีคเนศราชา พระบิดาผู้กำจัดอุปสรรค เทพเจ้าแห่งสรรพวิชาทั้งปวง บรมครูแห่งศิลปะวิทยาการ จงประสิทธิประทานพร ให้มีแต่ความสำเร็จ ให้มีแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยโชคดีด้วยบารมีแห่งพระศรีคเนศราชา สาธุอมรินทร์อินทรานังจะพระวันตุโนสุริยะเทวันนังจะพระวันตุโน สิทธิจันทราเทวันนังจะพระวันตุโนนการบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะขอน้อมเกล้าอัญเชิญสายยานบารมี แห่งองค์พ่ออมรินทร์อินทราธิราชเจ้าพ่อสุริยะเทวาองค์พระแม่จันทรา